ฮิวมิคคืออะไร ดียังไงทำไมต้องใช้อ่ะ
อย่างแรกฮิวมิกเนี่ยคือเศษซากพืชซากสัตว์ค่ะ คนเราก็ไปสกัดมานะ เป็นรูปแบบต่างๆนะ อันนี้เป็นแบบผลึกค่ะ เป็นตัวหัวเชื้อฮิวมิกที่เข้มข้นที่สุด 80% ค่ะ เป็นเกล็ดเล็กๆนะ ซึ่งสามารถละลายน้ำได้ 100% ค่ะ ทั้งใช้การผสมน้ำราดลงดินราดโคนพ่นลงดิน หรือน้ำหยดก็ได้ หรือจะผสมปุ๋ยแล้วหว่านก็ใช้งานได้หมดนะ ทุกพืชทุกช่วงค่ะ ซึ่งเราเนี่ยใช้เพื่อบำรุงดินค่ะ เพิ่มความสมบูรณ์ให้ดิน ปรับสภาพดิน ปรับโครงสร้างดินนะ ให้ดินเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ร่วนซุยมากขึ้นนะคะ และพืชจะแตกรากดีขึ้นนะ ก็กินปุ๋ยดีขึ้นด้วยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าปุ๋ยมากขึ้นแน่นอนค่ะ กระสอบนี้ขนาด 10 กิโลค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ 10 ไร่บวกๆนะ ใช้งานได้หมดทุกพืชทุกช่วงนะ ควรมีไว้เลยค่ะ แฟกซอยค่ะ